สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
จากเหตุคนร้ายพร้อมอาวุธปืนครบมือยิงถล่มสภ.จะแนะ จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทำให้สิบตำรวจเอกอับดุลเลาะห์มากะเซง ผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามเสียชีวิตหนึ่งนาย และสิบตำรวจเอกเจษฎาพรหมรัตน์ ผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการตรวจสอบพื้นที่ที่อยู่ระหว่างด้านหลังของร้านค้ากับด้านหลังบ้านเรือนชาวบ้าน ซึ่งเป็นที่โล่งมีซากชิ้นส่วนของไม้แปรรูป ถูกรื้อออกมาวางกองสุมอยู่ คาดว่าคนร้ายใช้เป็นที่มั่น แล้วยิงใส่เจ้าหน้าที่ขณะที่อาศัยอยู่ชั้นสามของห้องประชุม และจากการประเมินพฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ เชื่อว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่า สิบ คน โดยแยกกำลังออกเป็น สี่ จุดใหญ่ที่ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจและอาคารที่ทำการสภ.จะแนะเจ้าหน้าที่ตรวจพบรอยเท้าที่เหยียบย่ำอยู่ภายในสวนหลังร้านค้าและบ้านของชาวบ้านที่อยู่ติดกัน และพบปลอกกระสุนปืนกว่า หนึ่งร้อย ปลอก ทั้งปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก อาก้า และลูกซอง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมไปทำการตรวจสอบวิถีกระสุนปืน เพื่อนำไปเปรียบเทียบคดีความมั่นคง ว่าคนร้ายกลุ่มนี้คือใครบ้าง เบื้องต้นคาดว่าเป็นสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรง กลุ่มนายอับดุลเลาะห์บุลละที่หลบหนีหมายจับคดีความมั่นคง สิบ คดี และเป็นที่ต้องการตัวของเจ้าหน้าที่กองกำลังที่รับผิดชอบความเคลื่อนไหวก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อำเภอจะแนะ โดยอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุจะหมุนเวียนก่อคดีความมั่นคงในพื้นที่อำเภอต่างๆในจังหวัดนราธิวาส